Minidoge 3 plus เนี่ยมี power ในตัวมาให้เลยอ่ะตัวเครื่องน้ำหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันรวม power เข้าไป ข้างในเนี่ยจะมี sink ค่อนข้างจะหนาอยู่ power อยู่ด้านล่างMinidoge 3 นะครับที่เรารีวิวกันอยู่ตอนนี้ราคา 44,000นะครับรายได้ 2,200 สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับวันนี้นะเรามารีวิวเครื่องอีกแล้วนะครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่ นะครับรุ่นนี้นี่ก็คือ อันนี้จะผ่านการส่งมานะครับก็เลยมีถลอกปอกเปลือกไปบ้างนะครับ Minidoge 3 plus นะครับ Minidoge 3 plus เนี่ยตัวนี้นะครับมี power ในตัวมาให้เลยนะครับพร้อมกับตัวของ Wi-Fi มาด้วยนะครับตัวนี้นะเปิดกล่องมานะครับจะเจอโฟมนะ นะครับแกะออกมานะครับ เราจะเห็นได้ว่า ตัวเครื่องมีคู่มือมาให้นะครับ เอาGoldshell เริ่มแถมคู่มือที่มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะเมื่อก่อนแถมใบเดียวนะครับแล้วสแกน QR code เอา ตอนนี้ QR code ก็ยังมีนะครับแล้วก็พร้อมกับ รายละเอียดนิดเล็กน้อยคำถามที่พบบ่อย ต่างๆนะครับว่าลงเฟิร์มแวร์ยังไงเปลี่ยน pool ยังไง นะครับแล้วก็เข้าแอปยังไงนะ ก็ยังมี QR code เหมือนเดิม นะครับ โอเค ใคร สงสัยไหน @jayhomeminer นะเพจเครื่องขุดบิตคอยน์อะไรได้อ่ะข้างในก็มีต่อมาก็คือสายไฟนะครับตอนนี้ ใช้สายไฟเพียงแค่ 0. 1.3 มิลก็พอแล้วนะครับตัวมันเล็ก อ่ะสาย Wi-Fi นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับบางทีทุกคนถ้ามันไม่มี Wi-Fi บางตัวก็มาไม่มี Wi-Fi นะทุกคน ถ้าจะ request ต้องบอกก่อนนะ ถ้าไม่ request ก็จะคะมานะอาจจะได้ Wi-Fi ไม่ได้ ในบางตัวนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย นะครับกล่องก็มาเป็นกล่องโฟมนะครับกันกระแทก นะ การส่งระหว่างประเทศก็จะมี กล่องที่มันไอ้นั่นบ้างนะครับลอกไปบ้าง นะครับอ่ะตัวเครื่องนะครับน้ำหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันรวม power เข้าไปนะครับทำให้น้ำหนักพอสมควร นะ ตัวเครื่องนะครับจะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวพอร์ต AC นะครับตัว ETH นะครับ LAN นะ ตัว SD card นะครับ ตัว ไฟ status นะครับปุ่ม reset นะครับ IP report นะครับ แล้วก็เสา Wi-Fi นะครับใส่เข้าไป ตัวนี้นะครับ Product เนี่ย จริงๆเขาตั้งชื่อว่า เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ต้องบอกก่อนเวลาเรานำเข้าเนี่ย มันจะไม่ได้ตีเป็นเซิร์ฟเวอร์อย่างที่คิดนะครับ มันจะตีเป็น ประเภท เครื่องคอมพิวเตอร์แปลกๆเข้ารหัสอะไรสักอย่างนั่นแหละ นะครับ มันก็จะโดนภาษีประมาณ 17.7% นะทุกคน ตอนนี้ก็โดนไปประมาณ 6,000 7,000 นะครับ นะ แค่ค่านำเข้านะทุกคน ข้างในให้ดูข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยจะมี sink ค่อนข้างจะหนาอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น sink แนวนอนนะครับทุกคน เป็น sink แนวนอน2ตัวนะครับ คือ2การ์ดนะครับ power อยู่ด้านล่างนะครับ พัดลมอยู่ฝั่งนี้นะ ตัวนี้นะครับพัดลมเป็นพัดลมที่ขนาดจะอยู่ที่8เซนนะครับ และขนาดเครื่องนะครับอยู่ที่14เซน13.5 เซนนะครับ ความสูงนะครับเครื่องอยู่ที่ 19.9 เซนนะครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ 16.5 เซนนะครับ นี่คือตัวเครื่องตัวของMinidoge Plus นะครับ แรงขุดประมาณ1 terahash นะฮะ เดี๋ยวเรามาวัดกันว่าได้1 terahash จริงไหมนะครับ กินไฟอยู่ที่ประมาณ 5 แอมป์นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มี power ในตัวนะครับ มีช่อง AC นะครับ เสียบ AC นะครับ ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ พอร์ต LAN นะครับ พอร์ต SD card ไว้ลงเฟิร์มแวร์นะครับ ไฟ status ของระบบนะครับ มี normal กับ fault เขียวกับแดงนะครับ ปุ่ม reset นะครับ IP report ไว้สำหรับแจ้ง IP นะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบกันเลยนะครับ ลองเสียบกันเลยนะฮะ แล้วก็ไปดูรายได้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เราเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จนะครับ เราก็เสียบเข้าไป AC เครื่องนะครับ แล้วก็เสียบสายแลนแนะนำให้ใช้สายแลนนะ เพราะมีความเสถียรที่มากกว่า นะครับ เสียบสายแลนเสร็จนะครับ เราก็สามารถเปิดเครื่องได้เลยนะครับ อันนี้เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ เห็นไฟขึ้นนะครับ พัดลมเนี่ยมีหยุดบ้างไม่เป็นไรนะครับ มันอยู่ที่ความร้อน ถ้าเครื่องไม่ร้อนเกินก็ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูรายได้ของราคากันนะครับว่าตอนนี้ราคาเครื่องเป็นยังไงรายได้เท่าไหร่ตัวนี้ก็เป็นตัวเสียงเงียบเสียงหนึ่งตัวหนึ่งนะครับที่เสียงเบานะครับให้ดูสเปคนะ ราคานะครับตัวนี้450 วัตต์นะครับ ตัวนี้ที่บอกว่า 5 แอมป์นะฮะมันเป็นขั้น ตัววัตต์โวลต์มันต้องโวลต์คูณแอมป์เท่ากับวัตต์นะครับถ้าสูงสุดเนี่ยมันคือแค่ 2.5 แอมป์นะ240 โวลต์หรือประมาณ400 กว่าวัตต์นั่นแหละนะครับแต่ผมต่อที่วัดวัตต์ให้แป๊บหนึ่งและนี่คือ ตัวของที่วัดวัตต์นะครับ แล้วใช้ตัวนี้วัดนะ เราก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับที่วัดวัตต์ นะครับ เราเตรียมอุปกรณ์ ครบนะฮะ และนี่คือที่วัดเสียงนะครับ ที่วัดเสียงวัดวัตต์นะครับครบเลยนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของราคา แล้วค่อยมาดู การวัดกันนะครับ ตอนนี้นะครับราคาปัจจุบันเริ่มต้นด้วย L7 17GH นะครับ ร้านจริงมันจะ17 กว่าๆนะ 585,000 นะรายได้ เดี๋ยวขออัพรายได้นิดนึงนะครับ ปัจจุบันนะครับรายได้เนี่ย จะอยู่ที่ตัวของ L9 ที่แรง16GH 1,273 ดอลลาร์นะครับ ก็จะอยู่เดือนละ 47,000 นะครับ หักค่าไฟเหลือ 37,000 15 เดือนคืนทุนแยกไฟ 12 เดือนไฟฟ้า 15 เดือนนะครับ16GH นะครับ549,000 นะครับตัวนี้ทำราคาพิเศษ 539,000 นะ แล้วก็ พรีออเดอร์ 529,000 นะครับ ตัวนี้นะครับรายได้ 44,000 หักค่าไฟเหลือ 35,000 นะ15 เดือนคืนทุนพร้อมส่งนะไม่หักไฟ 12 เดือนไฟฟ้า 14 เดือน พรีออเดอร์นะ 529,000 รายได้ 44,000 15 เดือนคืนทุนนะครับไม่หักไฟ 11 เดือนไฟฟ้า 14 เดือนนะครับ แล้วก็ตัว 15GH นะครับ ตัวนี้542,000 นะครับ รายได้ 42,000 นะค่าไฟเหลือ 33,000 16 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 12 เดือนไฟฟ้า 15 เดือน ล็อตธันวานะครับ 519,000 นะครับ4รายได้ 43,000 หักค่าไฟเหลือ 34,000 15 เดือนคืนทุนไม่ไฟ 11 เดือนไฟฟ้า 14 เดือน ล็อตมกรานะครับ 501,000 นะครับ รายได้ 40,000 หักค่าไฟเหลือ 30,000 15 เดือนคืนทุนไม่ไฟ 11 เดือนไฟฟ้า 14 เดือน ล็อตเมษานะครับ 395,000 นะครับ รายได้ 43,000หักค่าไฟเหลือ 34,000 11 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 9 เดือนไฟฟ้า 11 เดือนนะครับ DG1 plus นะครับ 14 GH นะฮะ 49,000 นะครับรายได้ 38,000หักค่าไฟเหลือ 27,000 14 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 10 เดือนไฟฟ้า 13 เดือน ล็อตเมษา 309,000 นะครับรายได้ 38,000หักค่าไฟ 27,000 11 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 8 เดือนไฟฟ้า 10 เดือน L7 9.5 GH นะครับ 338,000รายได้ 26,000หักค่าไฟเหลือ 16,000 10 20 เดือนเงินทุนแม่ไฟ 13 เดือนไฟฟ้า 18 เดือน L7 9050 นะครับ 322,000 นะครับรายได้ 24,000หักค่าไฟเหลือ 15,000 20 เดือนเงินทุนแม่ไฟ 13 เดือนไฟฟ้า 18 เดือน แล้วก็ 8.8 GH นะครับ 309,000 นะครับรายได้ 24,000หักค่าไฟเหลือ 14,000 20 เดือนเงินทุนแม่ไฟ 12เดือนไฟฟ้า 18 เดือน แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นลูกค้าโรงงานเก็บไว้นานนะครับเอามาปล่อยนะครับ 245,000 นะครับของใหม่นะครับแต่หมดประกันนะครับ รายได้ 24,000 ค่าไฟเหลือ 15,000 15 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 9.9 โรงไฟฟ้า 14 เดือน L7 9050 มือ 2 นะครับ229,000 รายได้ 24,000 หักค่าไฟเหลือ 15,000 14.6 เดือนเงินทุนแม่ไฟ 9 เดือนโรงไฟฟ้า 13 เดือน แล้วก็ DG Max นะครับล็อตธันวานะครับ 6.5 GH 169,000 นะราคาปรับลงมานะครับรายได้ 17,000 หักค่าไฟเหลือ 8,000 20 เดือนเงินทุนแม่ไฟ 9.5 โรงไฟฟ้า 17.6 นะครับ แล้วก็ Formula L1 นะครับล็อตมกรา199,000รายได้ 14,000หักค่าไฟเหลือ 11,000 17 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 13โรงไฟฟ้า 18 นะ DG Home ล็อตธันวานะครับ 105,000 นะครับรายได้ 5,700 หักค่าไฟเหลือ 3,900 26 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 18โรงไฟฟ้า 29 นะครับล็อตมกรา 88,000 รายได้ 5,700 หักค่าไฟเหลือ 3,900 22 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 15โรงไฟฟ้า10 24 เดือน แล้วก็ DG1M นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ 118,000 นะครับรายได้ 9,000 นะครับไฟเหลือ 4,000 28 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 12โรงไฟฟ้า 25 Minidoge 3นะครับที่เรารีวิวกันอยู่ตอนนี้นะครับ ราคา 44,000 นะครับรายได้ 2,200 ก็ไฟเหลือ 940 กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 19 เดือนนะครับ Minidoge 3ธรรมดานะครับ 35,000 นะครับรายได้ 1,900 หักไฟเหลือ 740 กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 18 เดือน แล้วก็ปรับโหมดประหยัดไฟนะครับก็จะเหลือ รายได้ 1,600 นะครับหักค่าไฟเหลือ 840 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 21 เดือนนะครับ แล้วก็ L3 นะครับ 3,900 นะครับรายได้ 1,300 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 2.8 เดือนเงินทุน แบบ power เทียบ 3,500 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 2.5 เดือนคืนทุนนั่นเอง อันนี้คือตระกูลของ Dogecoin กับเจ้าตัว DG1 นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงมันดังแค่ไหน กินไฟเป็นยังไงนะครับ เปิดสวิตช์นะฮะ แล้วก็ เปิดสวิตช์ ที่เครื่องนะครับ เรามาวัดเสียงกับตัวของไฟกันนะครับ เสียงอยู่ที่ 47 นะครับ ไม่เกิน 50 เดซิเบลนะครับ 47 48 เดซิเบลนะครับ กินไฟ 470 วัตต์นะครับ ก็ค่อนข้างจะเกือบตามสเปคนะครับ ประมาณนี้นะ 470 วัตต์นะครับ 47 เดซิเบลนะครับ เราก็มีเดซิเบลที่เราทำตารางมาให้ด้วยนะทุกคน นี่คือตารางเดซิเบลนะครับ ตัว DG1M เราตั้งไว้อยู่ที่ 40 เดซิเบลนะครับ ก็ประมาณ 40 กว่าๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ test ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มาดูการใช้งานนะครับ การใช้งานแรงขุดจริงนะครับ แล้วก็มา เทียบกับเสียงแล้วก็วัดรายได้กันอีกทีหนึ่งนะ วันนี้ก็อย่างนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner วันนี้สวัสดีครับ